สาวตามเยอะเลยอะ โอ้โหเรียบร้อย Titan Slayer กันไป ว้าวนี่นี่เมตรเมตรเมตรลงมาลงมา จวดโอ้โห ตัวที่ห้าไททันตัวที่ห้าของเกมโอ้โห สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูอินทราปืนสายฟ้ากัน <laughs> อ่าหลังจากลองนิวตันปืนสายฟ้าฮัมสดานปืนสายฟ้ามาแล้วครับผมคราวนี้มาลองอินทรากันบ้าง นะก็สามปืนนะปืนมันก็ไม่ได้เหมือนแบบนิวตันที่ใช้ปืนสองใหญ่สองเล็กสองใช่ไหม สำหรับเจ้าอินทรานะครับผมก็จะอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบสเปคต่างๆก็ตามนี้เลย อ่าสำหรับโฟกรูแล้วก็โทนันนะครับผมอยู่ที่เลเวลยี่สิบห้าเช่นเดียวกันครับสำหรับโมดูลนะครับผมก็จะเน้นยิงแรงๆครับผมแต่ก็ต้องมี anti-control เอาไว้เอาตัวรอดนิดนึง <laughs> เอา Slug Reactor สามอันเลยครับผมสำหรับนักบินนะครับผมก็ เป็นนักบินของเจ้าฮัมสดาเนี่ยผมก็เอามาใส่เพื่อที่จะได้ skill สองอันบนแค่นั้นพอน่าจะพอแหละไม่ได้จริงจังกับมันมาก <laughs> นักบินอัพยากจริงๆครับผมโอเคครับเพื่อนไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าอินทราที่ใช้ปืนสายฟ้าเนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงมันจะเล่นดีเหมือนเจ้านิวตันหรือเปล่าครับผมไปกันเลยว้าว อินทราครับผม เออเออเฮ้ยมาบ้านตัวหนึ่ง เอานี่ก่อนแล้วกันครับผม ผมมา เคโดมินที่เฮ้ยเฮ้ยอิมูกิครับ เพื่อนเราจะเอาอยู่ไหมเนี่ย อ้าวโอเค <laughs> ไม่ต้องช่วยก็ได้นะโดนวีเบอร์เข้าไปนะ อือหือเกือบหมดเกือบหมด นี่คือการเรากลายเป็นสาย sniper แต่เมื่อไหร่วะเนี่ยอินทราเนี่ยเรียบร้อยไปครับผม double kill โอ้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 รอมา ต้องลุยแล้วแหละเราไม่ได้ sniper จิตวิญญาณเราไม่ใช่แบบนั้น <laughs> โอ้โอ้โอ้อินทราอย่างนั้นนะ โอ้โห หัวร้อนเลยหัวร้อนเลยหัวแดงเลยเจอไฟช็อตเข้าไปอย่างเงี้ย โอเคครับมีเพื่อนเรามาช่วยนะ ดูสดอจะเข้าไหม เป็นโอ้ยโดนยกครับผมโอเค ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวรอสวนรอสวนยับนะครับ โอ้โหเกือบไป ว้าวดีนะแบบเฮ้ย skill เรายังไม่ได้ใช้เราเก็บไว้อะ เพราะไอ้แบบนี้แหละเพราะไอ้แบบนี้แหละ โอเคครับผม Titan Slayer กันไปครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต่อก่อนครับ โอ้เฮ้ยโล่โคตรหนาเลยว่ะ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ โอ้ยอะไรกันนี้นี่ครับผม แหม่หายตัวหายตัวอ้าวโดนยกโดนยกเพื่อนเรานิวตันครับเพื่อนเรานิวตัน โอ้โห ลงมา จิ้มเขาให้ครับผมเรียบร้อยปะอ้ายเอาเอาทำไมเราไม่ได้อีกแล้ว โอเคมาจัดการตัวกลางต่อ โอ้โหไททันสเลเยอร์ไปครับผม มาแองเกลอร์มารอก่อนเพื่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวช่วยยิงเดี๋ยวช่วยยิง โอ้ยมันหายตัว ไอ้เราก็เสียวนิวตันตัวไกลๆว่ะ สองหนึ่งโอ้นี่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  ว้าวโหโล่หนามากคือหมดยิงหมดชุดโล่โล่เพิ่งจะหมดอ่ะ โอ้โห เซราฟครับ โอเค นิวตันอยู่ไหนวะ นี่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 จืดโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมันมามาสวนกลับแล้วมันสวนกลับแล้ว โอเคไอตัวนี้ครับผมจัดการต่อครับ มันหลบมันหลบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวนดิอย่างเงี้ยอ้าวสวยแล้ว มันก็ยิงไม่ได้ป่ะ <laughs> โอ้ยเนี่ยนะมี skill เม็ดหนึ่ง แสบว่ะเดี๋ยวก่อนถอยก่อนถอยก่อน <laughs> เราก็ไม่ไหวเหมือนกันป่ะ โอ้ยโอเค เสร็จครับผมเรียบร้อยไปไอ้นู่น เออโผล่มาโผล่มา แต่ก็กลัวมันยกอ่ะโอ้โห นี่ก็ระแวงแปดร้อยเมตรแล้วเนี่ย โอเค มันมันมันอยู่ข้างหลังเหรอวะ นี่ครับเรียบร้อย โอ้แหมมันเนียนมันเนียนเฮ้ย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 สกายรอสครับโอ้โหไม่เข้าเลย โอเคเราไปเสาก็ได้วะ ต้องรีบต้องรีบหน่อยครับผม มันมาถึงแล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ยช้าเหลือเกินช้าเหลือเกินนานไงขาวเลยเฮ้ยมาดันมาดันมาดันดอง <laughs> โอ้ยโอเคครับผมปีนเข้ามาก่อน โอ้โหเฮ้ยมันไม่ค่อยเข้าจริงนะ นี่นี่นี่ดูข้างไม่ดูข้างหลังเลยเฮ้ย โอเคครับผมวาบวาบเกือบหมดครับ อิมุกิ โอ้โหติดหมดเลย <laughs> โอเคเพื่อนเราก็คอยยกขึ้นมานะเดี๋ยวเราช่วยยิงนะ ศัตรูน่าจะตัวหมดแล้วล่ะ เหลืออีกสองครับผมสองต่อหกอ่ะ บุกกันหนักไงต้นเกมอ่ะโอ้โห ช็อตไปครับผมอือหือยานแม่ซ้ำลงไป สองหนึ่งจัดไม่เข้า เน่เน่เน่มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้ลูกอ้าวมันไปดีกว่า โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเอาเรื่องนะแหมเสียดายเรามีแค่สามนะ ยานแม่ซ้ำอีกทีนึงครับผมรอดไม่รอดไอ้นี่ไอ้นี่ครับ สองหนึ่งหืมหลบได้อีก โว้ โอ้โห เฮ้ยไม่ตายเว้ยลุกคนอื่นด้วยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> อีกนิดนึง ว้าวเฮ้ยโล่หนาว่ะ โหมันเกินอ๋อมา นี่ก็ต้องโดนปะ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวรอเพื่อนเรายกนะแล้วเราก็ยิง <laughs> เฮ้ยโอเคครับนึกว่ายังไม่ตายบ้าบอ มันจะอึดอะไรขนาดนั้นถ้าเกิดแบบโดนขนาดนี้นะ ยูกิครับผม ช็อตไป <laughs> ขอพี่อ่ะงงอ่ะมองมอง <laughs> อินทาครับผมอุ้ยช็อตเราอีกนะ <laughs> โอเคจบแล้วว้าวชนะไปครับผม ไหนไหนดูสกอร์สักหน่อยสิครับผม แหมเฮ้ยด่านขว้างนี้มันก็ต้องแบบเฮ้ยสายไกลแปดร้อยป่ะจะมาแบบเฮ้ยลำโพงหรือว่าอีน้ำแข็งสามร้อยมันก็ไม่ไหว โอเคครับผมหกล้านนะ แปดคิวครับผม <laughs> ว้าว อ๋อลุกลุก เสร็จ <laughs> จวดจวด เอ้ยเดี๋ยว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 ไอ้นู่นไอ้นู่นไอ้นู่นนู่น เฮ้ยตัวอะไรวะอยู่อยู่อยู่ในระยะอยู่นะไม่ถึงว่ะ อาชาลาลา อีเทอร์ครับ รอลงมาก่อนนะ เศษดิโอ้โหยัวเดียวครับผม เออจ้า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 ลุกเหรออุ้ยเฮ้ยอ๋อสามวินาทีครับ โอ้โหอืดอืดอืดมา เรียบร้อยไป อายานแม่ลำเลียนตรงนู้นครับ โอเค นิวตันแน่ๆตัวนั้นน่ะ อุ้ย นิวตันนิวตัน ว้าว อุ้ยไม่ตายว่ะตัวอะไรวะเนี่ย นิวตันดิ โอ้โหมันอืดเว้ยเฮ้ย ยานแม่ลงไปครับ อือหือจบซะก่อนโถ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  โอเคช่วยเพื่อนก่อนครับผม สาวตามเยอะเลยอ่ะ โอ้โหเรียบร้อย Titan Slayer กันไป ว้าวนี่นี่เมตรเมตรเมตรลงมาลงมา จวดโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยต่อบ้านครับผมลูชดอครับ เอ้ยมาเด้ เชือกไปก่อนอุ้ย deflect ว่ะ deflect deflect โอ้โอ้มันมาหาเราแล้วมันมาหาเราแล้ว เดี๋ยวก่อนครับรอก่อนรอก่อน ช็อตก่อน จัดไปครับ นี่เดียวโอ้ยตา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 ย โอ้ลำโพงลำโพงเสร็จไปครับผม Titan Slayer ตัวที่สามอ่ะ ว้าว มาเด็กเกิดมาละเฮ้ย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  ช็อตเลยครับผมเรียบร้อย rampage กันไป วู้ฮู้ อันนั้นแน่อันนั้นแน่มาแล้วครับฮับสตาร์ใช่ไหมเนี่ยหลบก่อนเลย รอพี่อีกสามวินาทีเท่านั้นสอง หนึ่งเอ้าโดนยันแม่ก็ไลท์โอ้โห Titan Slayer อีกว้าวเฮ้ย ขวาไททันแทบหมดสนามแล้วนะ โอ้โห นี่ตัวเดียวคือคิวไททันไปสี่อ่ะ ว้าว แต่เราก็ต้องเอาเสาบ้างเหอะ อือหือ เฮ้ยเสากลาง ช็อตไหมครับ ไม่เดินมันหลบมันหลบ โอเคเพื่อเข้าเสาครับผม อือหือมาครับ ตัวที่ห้าไททันตัวที่ห้าของเกมโอ้โห สุดยอดอ่ะนะ เฮ้ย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 ฮาเป้ฮาเป้เดี๋ยวก่อน โอ้โหงูงูงูครับแน่แน่จะไปเอาเสากันง่ายๆอย่างนี้เหรอ เอาง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ เอาเชือกไปก่อนไหม แหมไอ้นี่ก็จัดไปเรียบร้อยไปครับผม โอเค โอ้โหโดนยันแม่ไง เจ็บปวดนะ คือแบบไอ้ยานคิวมันยิงสามครั้งอ้าวจบซะแล้วอุ้ย กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยมันก็โอเคนะผมว่าค่อนข้างจะโอเคเลยถ้าเกิดเราไม่เจอนิวตัน ไอ้นิวตันตัวเดียวยังไม่เท่าไหร่นิวตันสองตัวสามตัวอย่างเงี้ยโอ้โหเกมนึงเพราะว่าไอ้นิวตันยกครั้งหนึ่งครับผมตัวนึงเนี่ยนะมันจะยิงเราที่สองครั้งเพราะว่าปืนอ่ะมัน reload ห้าวินาทีอ่าถ้าเกิดตัวเดียวอ่ะเออเรายังแบบใช้ skill วิปัสสนาหรือ Phase Shift เนี่ยอ่าหลบยิงการยิงได้สองครั้งอาจใช้สองเมตรไปแต่ถ้าเกิด สองตัวอย่างเงี้ยมันสลับกันยิงไม่รอดว่ะ <laughs> โอ้ยแต่ผมว่าหุ่นอะไรก็ไม่รอดเถอะถ้าเกิดไม่ใช่ลุกแล้วแบบหมุนไปหมุนมาอะไรอย่างงี้ แต่ก็มีอีกอย่างนึงผมปัญหาคือ ไอ้การเล่นน่ะผมว่ามันดูกันแหลกๆนะบางทีเลือดเราลงอ่ะก่อนที่ศัตรูมันจะยิงหรือว่าภาพมันเราไม่เห็นไงพอปืนยิงมา ไอ้สัญญาณไอ้ตัวข้อมูลมันมาแล้วมาโดนยิงแล้วแต่ว่ายังไม่เห็นเราเลยกดไอ้ skill วิปัสสนาไม่ทันครับผมมันเป็นปัญหานี่แหละถ้าเกิด lag อะเนาะเพราะปืนมันเปรี้ยงเดียวเลยถ้าเกิดเป็นแบบปืนอื่นๆเออแบบมันจะยิงแช่ใช่ไหม damage มันไม่ได้ถ่ายเทได้รุนแรงและรวดเร็วมากเหมือนเจ้าปืนสายฟ้านี้ครับผม แต่ปืนสายฟ้านี่มันก็ก็ดีแหละครับผมเวลานิวตันยกเราถ้าเกิดตัวตัวเออเรายิงสวนกลับไปได้ยิงสวนแล้วใช้ skill อะไรก็ยังพอเล่นได้ครับผมแต่เจอเจ้าลุกนี่ก็เหนื่อยน้อยต้องแบบถอยระยะเอาระยะเอาระยะ <laughs> โอเคกันเพื่อนยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะว่าเจ้าอินทราที่ใช้ปืนสายฟ้าเนี่ยมัน work ไหมแล้วเพื่อนใช้อินทราใช้ปืนอะไรกันนะมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและอินทราขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล